โอเคครับผมรู้สึกจะมีตู้มาใหม่นะผมเป็นตู้น้องชูก้านั่นเองนะผมขอบคุณฉลองครบรอบสามปีชุดที่สามนั่นเองนะผม ก็ตัวหน้าตู้ที่น่าสนใจก็น้องซูก้าเลยนะผมแล้วก็มีเอสมาโก้และแรลลี่ด้วยนะแล้วก็มีห้า step นั่นเองผม step แรกก็อ่าสามสิบเพชรนะผมแล้วก็ step สองก็ห้าสิบเพชรการันตีสี่ดาวหนึ่งตัวนะผมแล้วก็ step สามเนี่ยสามสิบเพชรนะผมแล้วก็ step สี่ฟรีนะผม step ห้าห้าสิบเพชรแล้วก็ตีสี่ดาวหนึ่งตัวนั่นเองนะผม เหมือนจะได้เงินด้วยนะฮะก็มันไม่ได้เยอะเท่าไหร่แล้วแต่ก็ก็ได้อยู่ก็พอได้อยู่ฮะแต่มันก็สามสิบเพชรไง step แรกนะผม โอเคเหมือนจะได้ตัวสี่ดาวปะเนี่ย อ่า เห็นกล่องทองนะผมโอเคแรลลี่นะฮะ แรลลี่ร่างนี้ก็พอเล่นได้อยู่บ้างแต่แรลลี่ร่างหนุ่มน่าจะดีกว่าหรือเปล่านะครับผม โอเคครับ มีอีกไหมมีอีกไหมสามสิบเพชรแค่นี้คือคุ้มแล้วเนี่ยได้สี่ดาวมาตัวหนึ่งเนี่ย แต่ว่าตู้ที่แล้วคุ้มกว่านะครับผมอืมก็เดี๋ยวผมมาลองสุ่มให้ดูไงก็ตอนนี้เหลือเท่าไหร่นะสี่ร้อยกว่าเพชรนะครับผม ก็สุ่มให้หมดเลยก็ได้นะ จะได้แบบเป็นการแบบตัดสินใจนะผมช่วยแบบช่วยตัดสินใจว่าจะสุ่มดีไหมผมสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะฮะ ก็นะฮะผมก็แล้วแต่นะแล้วแต่คนแล้วแต่ชอบเลยผมได้สี่ดาวแล้ว step นี้การันตีนะผม น่าจะใช่นะฮะ ถ้าแบบประสบความสำเร็จจริงๆนี่คือได้น้องซูก้าเวลแปดสิบนี่คือแบบโอเคนะครับผม คือโอเคนะฮะ step นี้การันตีสี่ดาวนะโอเคมาดูจะได้ตัวอะไรครับ สายโล่ซูก้าไหมซูก้าไปอืมมาแล้วตัวหนึ่งครับผม น้องซูก้านะผมมาแล้ว โอเค อ่าได้เคเวนดิสมาด้วยนะผมคุ้มคุ้มใช้ได้ใช้ได้ต่อไป step ที่สามนะผม step สามเหมือนจะได้เงินหรือเปล่านะโอเค step สามครับ ไป โอ้เหมือน <laughs> เหมือนจะไม่ได้อะไรเนี่ยอุ้ยได้เฉย เห็นกล่องเงียบๆนึกว่าจะไม่ได้ได้ใครครับเนี่ย โอ้โห มาไงเนี่ยโอ้โห เรจูนะผม มีอีกไหมอืมมาครับเอสมอลโก้ครับผมเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่วะเนี่ย ไอ้ตู้นี้ได้อยู่เนี่ยเอาเรื่องนะเนี่ยผมผมทุก step ได้สี่ดาวหมดเลยเนี่ยถึงมันจะแบบ step หนึ่งกับ step สามเหมือนจะไม่ได้ขึ้นว่าการันตีหรือเปล่าแต่ผมได้สี่ดาวมาเยอะมากเลยเนี่ย โอเคเนี่ยมันได้เงินแทนนะผม โอเคครับแต่ตู้นี้นี่คือแบบอาจจะไม่ค่อยอ่าแนะนำเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าแบบคนที่อยากได้น้องซูก้าหรือเอสมอลโก้เนี่ยก็ไม่มีปัญหานะมันมีโอกาสออกเยอะอยู่นะผม โอเคครับผมมา step ต่อไปฮะฟรี ของฟรีก็ข้ามไปเลยดีกว่าครับผมตาม step เหลือ step ที่ห้านะผมห้าสิบเพชรนั่นเองการันตีสี่ดาวหนึ่งตัวนะผม ไปลุย จะได้ตัวอะไรครับ อันนี้ได้แน่นอนอยู่แล้วนะผม step ที่ห้าเนี่ยธงทองมาแต่ไกลครับผม ยังไงฮะขอน้องซูก้าสักอีกสักสองตัวผมถือว่าคุ้มมากเลยเนี่ย ให้ผมแจกรหัสดีผมรหัสนี้ ได้หมดเลยนะถ้าแบบเพชรมันหมดแล้วอย่างเงี้ย ก็ถ้าได้รหัสรหัสนี้ตัวอะไรเดี๋ยวก็มารอดูนะผมว่าจะได้ตัวแบบคุ้มขนาดไหนนะอืมมาแล้ว โอ้มาไงวะเนี่ย โอ้คันจูโร่ครับผม โอเคครับผมคันจูโร่นะได้ตัวเดียวซะด้วย step อื่นยังคุ้มกว่าอีกเลยโอ้โหโอเคไม่เป็นไรครับมาดู step ที่หนึ่งใหม่นะผมอีกรอบหนึ่งนะผมก็สุ่มให้ดูแบบจัดเต็มเลยนะ อันนี้มันอุ้ยเป็นโอกาสออกชัวร์ๆไปเนี่ยสี่ดาวหนึ่งตัวชัวร์ๆไปเนี่ยมันแบบออกบ่อยเหลือเกินผม step หนึ่ง แต่ว่ามันอยู่ไหนซะแล้วอุ้ยได้น้องชูก้าเมื่อกี้อืมได้ลลี่มาอีกตัวหนึ่งครับผม อุ้ยหน้าตู้ออกเยอะมากเลย step แรกอ่ะ <laughs> ดูดิได้ได้น้องชูก้ากับแรลลี่มาผมเลยน้องชูก้าอีกตัวเดียวผมก็จะไปแปดสิบแล้วนะ มาลุยครับผม step ต่อไปครับผมอุ้ยออกอีกแล้ว กล่องทองฮะกรบที่ยี่สิบเจ็ดธงดำครับผมมาไหมมาไหม มาไหมอุ้ยได้คันจูโร่ <laughs> เฮ้ยตู้นี้มีคันจูโร่ด้วยเหรอ rate drop น่าจะสูงหรือเปล่าคันจูโร่ก็เลยแบบโผล่มาอ่ามาแล้วสายสายหมัดครับผม แรลลี่ ไม่ใช่นะผมเป็นอ่าชื่ออะไรนะ เอ่ออ่าพุดดิ้งอ๋อจำได้นะพุดดิ้งโอ้พุดดิ้งพุดดิ้ง โอเค ได้มาสองตัวครับถือว่าคุ้มใช้ได้ต่อไปสามสิบเพชรนะผม มาครับ เป็น อันนี้ไม่น่าได้อะไรเลยเนี่ย <laughs> เงียบกริบเลยครับผมโอเคโอเครัวๆไปรัวๆไปมีไหมมีไหม มีไหมครับมีไหมครับมีว่ะเฮ้ย นี่ได้ทุก step เลยวะเนี่ย ยกเว้น step ฟรี ลูฟี่ทาโร่ครับผม ใช้ได้ใช้ได้ฮะ มาดู step ฟรีอันนี้ไม่น่าได้ละ <laughs> step ฟรีเนี่ยไม่น่าได้ครับผมมามามา มาดูนะครับ ส่วนมาก step ฟรีมันก็ไม่ค่อยได้อะไรอยู่แล้วนะผมนี่ไง <laughs> เฮ้ยแต่ธงทองว่ะเฮ้ย เอาเรื่องว่ะเฮ้ย มาไหมอะมาไหมมาไหม มาไหม ธงทองมาขนาดนี้ ธงทองมาขนาดนี้ เออโอ้โหคันจูโร่สามตัวแล้วไม่กอด อะไรวะเนี่ยแปดสิบแล้วมั้งเนี่ย คันจูโร่สามตัวแล้วปะ ไม่กอด ใช้ได้ครับใช้ได้ โอเคอันนี้มันตู้คันจูโร่ชัดๆเลยนะครับผม โอเคไป step ที่ห้านะครับผมการันตีสี่ดาวหนึ่งตัวนะ โอเคธงดำครับผมไม่ต้องห่วงมันการันตีอยู่แล้วนะผมแต่หวังว่าจะออกแบบให้มันเยอะๆหน่อยนะ ยังไง โอ้โห มาท้ายๆอีกแล้วอ่ะ เออสายโล่ซูก้าชูก้า ใครเนี่ย โอ้โหคายะเหรอ ถามจริง โอ้โหหลงมายังไงเอ้ยได้คันจูโร่เฉย ได้คันจูโร่มาอีกตัวหนึ่งนะผม โอเคโอเคได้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 อยู่แสดงว่า rate drop มันมีแน่ในตู้นี้เนี่ย rate drop มันน่าจะเยอะแน่เลยคันจูโร่เนี่ยโอเคครับ เออว่ะ เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย โอเคมาดู step ต่อไปครับผม อุ้ยสามสิบเพชรที่ผมได้ตลอดเลยเนี่ย step แรกเนี่ย คือมันการันตีสี่ดาวหรือเปล่าผมถือว่าหรือผมไม่ได้มองนะครับผม เห็นแต่ว่ามันแจกเงินใน step แรกนะฮะอู้แต่ได้สองตัวแล้วเนี่ยดูดิ ได้เป็นซูก้าไม่ใช่เป็นรอวาโนะนะผม โอเค รอวาโนะนะฮะแล้วอีกตัวนึงขอเป็นใคร ใครก็ได้โอ้โหไม่ใช่ตัวนี้ <laughs> แต่ไม่ใช่ตัวนี้ นามิครับผมมาไงวะเนี่ยแต่ได้เยอะมากเลยอ่ะเอ้ย แปลกแปลกแปลกบั๊กเปล่า <laughs> หรือว่ามันอยู่ที่ดวงผมหรือเปล่าครับผม แต่ว่าแต่ละตัวที่ได้นี่มันก็ไม่ค่อยน่าดีใจเท่าไหร่นะเนี่ย ตอนนี้ผมเหลืออีกร้อยยี่สิบเพชรนะผมน่าจะได้อีกสักหน่อยละมั้งอีกสักสองสาม step นะฮะ โอเคไปดู step ที่สองกันเลยดีกว่าครับผม อันนี้การันตีสี่ดาวหนึ่งตัวนะผมไป กดขอชูก้าอีกตัวหนึ่งพอ ถ้าชูก้าอีกตัวนี้คือแบบโอเคแล้วของตัวนี้ <laughs> แต่ได้คาเวนดิสสองตัวเฉย โอ้ โอ้แปดสิบเลยครับคาเวนดิสแสดงว่าคาเวนดิสก็ออกเยอะเลยตัวนี้มีคาเวนดิสอ่าคันจูโร่ชูก้าแรลลี่นะผมและเอสมาโกเอสมาโกนี่เห็นน้อยมากเลยนะเจ็บฟรี เจ็บฟรีหรือเปล่าวะเนี่ยแม่งไม่มีอะไรเลย เจ็บฟรีเจ็บต่อไปนี่หว่าโอ้โหโอ้เจ็บเมื่อกี้เสียเพชรนี่หว่าไม่มีอะไรเลยครับผม เศร้ามากเลยอะ โอ้คายะเหรอถามจริง อันนี้มันตู้เพิ่ม rate drop คายะหรือเปล่าครับผมโอ้ต้องไปดูซะหน่อยนะ <laughs> ต้องไปดู rate drop ซะหน่อยนะผมอัตราการออกเนี่ยมันมันยังไงกันแน่นะฮะ ไหนไหนดูหน่อยสิ อ่านี่ไง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะผม อ๋อมีคาเวนดิสนะผมโอ้คันจูโร่นี่ไงว่าทำไมออกเยอะมีเปรูด้วยเหรอ โอ้โหแต่ไหนคายะ <laughs> นั่นมันคายะมันออกเยอะจังอ่ะ เอ้ยโอเคเดี๋ยวไปดูตัวที่ได้ดีกว่าครับผม อันนี้คือผลประกอบการทั้งหมดนะผมมีชูก้านะผมเวลเจ็ดสิบนะมีแรลลี่มาอ่าเวลโอ้แรลลี่เวลแปดสิบเลยนะผมมีคันจูโร่โอ้โหเวลแปดห้านะ แล้วก็ได้คายะมาสองตัวนะผมที่เหลือก็ตามนี้เลยนะได้เอสมาโก้มาแค่ตัวเดียวเองนะผมก็ก็ถือว่าโอเคก็แล้วแต่นะผมว่าตู้นี้มันจะคุ้มไม่คุ้มอยู่ที่คนมองนะผมว่าอยากได้น้องชูก้าหรือเปล่านั่นเองนะผมแต่ผมว่ามันก็แบบมันก็กลางๆผมข้ามไปก็ได้นะถ้าแบบไม่ได้อยากได้ตัวที่มันแบบหน้าตู้จริงๆนะผมโอเคผมใครมีความเห็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ